10 อันดับดาราศัลยกรรม ดาราสาวที่ยอมรับแมนๆว่าสวยเพราะพึ่งมีดหมอ ปัจจุบันเรื่องความสวยความงามดูจะไม่เข้าใครออกใคร เพราะเกิดมาครั้งหนึ่งใครๆก็อยากสวยอยากดูดี จึงทำให้เกิดการเดินเข้าคลินิกศัลยกรรมกันเป็นว่าเล่น ในทุกวันนี้กลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาของใครหลายๆคน ไม่เว้นแม้แต่เรื่องดาราคนดัง ที่ต้องใช้ใบหน้าความสวยความงามออกทำมาหากิน จึงไม่แปลกที่จะทำศัลยกรรมเพื่อความสวยความงามของตนเอง ดูดี เพอร์เฟกต์ แต่อย่างที่ใครๆก็รู้ว่า กระแสดาราที่กล้าออกมายอมรับและปฏิเสธ แต่จะมีสักกี่คนนะที่ออกมายอมรับแมนๆว่าตัวเองไปทำศัลยกรรมมาจริง วันนี้เราลองมาดูทำเนียบ 10 อันดับของดาราสาวที่กล้าออกมาบอกว่าฉันไปทำศัลยกรรมมา และสวยด้วยมีดหมอให้ชมกัน อันดับที่ 1 ยิปซี คีรติ สาวสวยที่ออกมายิ้มรับไปว่าทำศัลยกรรมปากเป็นรูปกระจับ ครั้งนี้ถือเป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกของเธอเลยล่ะ อันดับที่ 2 ยิปโซ อาริกันตา เธอคนนี้รับว่าตัวเองผ่านการทำศัลยกรรมตาสองชั้นมา เรียกได้ว่าสลัดคราบอาหมวยเป็นสาวตาโตเปลี่ยนลุคกันไปเลย อันดับที่ 3 กุ๊บกิ๊บ สุมนทิพย์ สาวแซ่บไซส์มินิคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เคยผ่านการทำศัลยกรรมจมูก แถมยังรับแบบแมนๆว่าบินไปทำสวยไกลถึงประเทศเกาหลีเชียวนะ สาวคนที่ 4 ซานิ ขึ้นทำเนียบสวยเพราะพึ่งมีดหมออีกคน สำหรับสาวซานิที่ออกมารับแบบแมนๆว่าไปทำศัลยกรรมจมูกและฉีดโบท็อกซ์มา งานนี้เลยงานรุ่งรับทรัพย์กันแบบสวยๆ อันดับที่ 5 ลิเดีย ศรัณรัตน์ ดาราสาวและนักร้องเสียงดี ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมายอมรับว่าไปอัพจมูกโด่งมา ปัจจุบันเลยดูสวยเป๊ะไม่มีที่ติ อันดับที่ 6 โอปอ ปานิสลา สาวแซ่บคนนี้รับอย่างตรงไปตรงมาว่านางทำจมูกเพื่อเพิ่มความมั่นใจ แถมยังสวยเป็นธรรมชาติแบบสุดๆ อันดับที่ 7 แตงโม ภัทรธิดา จากอุบัติเหตุรถคว่ำตั้งแต่ปี 2550 สาวแตงโมเลยต้องไปพึ่งมีดหมอ โมหน้าใหม่เรียกได้ว่าสวยเป๊ะกว่าเดิมซะอีก อันดับที่ 8 ไอซ์ อภิชญา นางร้ายสุดเซ็กซี่ ยิ้มรับแบบไม่แคร์สื่อว่าเคยไปทำศัลยกรรมจมูกมา เนื่องจากจมูกเดิมเบี้ยวเลยทำซ้ำใหม่ เป๊ะเวอร์กว่าเดิม อันดับที่ 9 เนยโชติกา นางร้ายหน้าสวยก็เลยเหลาจมูกและจัดฟันมาก่อน แถมยังบอกแบบไม่มีกั๊กสวยและจริงใจแบบนี้สิเลิศ อันดับที่ 10 มิวนิษฐา นางเอกหน้าหวานคนนี้ รับแบบตรงๆว่าทำศัลยกรรมตาสองชั้นมาจริง เนื่องจากปัญหาตาไม่เท่ากัน ทุกวันนี้เลยทำได้ง่ายขึ้นและสวยมั่นใจขึ้นเยอะ เป็นยังไงบ้างล่ะครับ 10 อันดับดาราทั้งนางเอกนางร้ายที่ออกมายอมรับแบบแมนๆว่าตัวเองไปทำศัลยกรรมมา ไม่ต้องปิดไม่ต้องซ่อนกันอีกแล้ว หากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ